สวัสดีครับ วันนี้พบกับ MASATO Channel EP 12 ครับผม วันนี้เราจะมาถ่ายทำเจ้ากล่องป้องภาค2นะครับผม กันดั้ม20 บาทของเรา เราจะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเอาตัวอะไรมา ให้ผู้ชมดู ไปดูกันครับผม ไป สวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาถ่ายทำกันที่แผ่นเขียวของเรานะครับผมว่าวันนี้สินค้าของเราที่จะนำเสนอทางท่านผู้ชมดูเป็นยังไงกัน มาเลยครับ เห็นหน้าตาอย่างนี้ก็พอรู้ครับผม New Gowda เหมือนเดิมครับ Warrior เป็นตัวที่3นะครับผมแต่ผมมีแค่2ตัวนั้น ตัวนี้เป็นตัวที่2ดูจากหน้าตา ถ้าคนเล่นกันดั้มก็รู้อยู่แล้วนะ เป็น Double O ครับ กันดั้ม Double O ก็จะเหมือนเดิมครับผม ข้างกล่อง Super BB Warrior เป็นโมจีนครับ งานจีนกล่องป้องเหมือนเดิม ด้านหลังก็ยังเหมือนเดิมครับผม เหมือนกับตัวที่ ไปที่ EP ที่แล้วครับผม เราจะไม่รู้ว่า มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอเปิดดูข้างในกันครับผมว่ามีอะไรมาให้บ้าง เปิด เหมือนเดิมแน่นอน กล่องไม่มีอะไรโบโอเค ปึ๊บ ไปกันโดยเร็วนะครับผม แล้วก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิม มีกระสุนมีอะไรพร้อม body เป็นพลาสติกล้วนเหมือนเดิม อันนี้เป็นสมัยก่อนนะครับผม นี่เลย เป็นกันดั้ม Double O ครับผม รูปมันอาจจะเวอร์เกินจริงไปหน่อย แต่ของจริงผมว่าน่าจะกากอยู่ เหมือนเดิม โอเค ประกอบแล้วเสร็จเป็นยังไง จะไปดูกันครับผม อ้าว เราจะมาดูกันต่อครับผม ตอนนี้ผมประกอบเจ้า New Gowda Warrior หรือกันดั้ม Double O เราเสร็จแล้วนะครับผม เราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เอานะครับ 1 2 3โอเคครับผม นี่คือที่ออกมาจากกล่องเรียบร้อยครับ ปรับภาพเรียบร้อย กันดั้ม20 บาทตัวที่2ของเรา ผมหมดแล้วนะ นี่คือตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วที่ผมไปหามา รายละเอียดก็จะเป็นตามนี้เลยครับผม โอ้โห ผมว่าสวยกว่าตัวแรกที่ผมทับต่อไปอีกนะ แต่ตอนนี้ช่วงขาผมใช้กาวติดนะครับผม เพราะว่ามันเหมือนบล็อกมันให้มาแบบ ไม่ดีเลย แต่ก็มีเอาอะไรมากครับ 20 บาท ติ๊กเกอร์สวยงาม ตัวหุ่นสวยงาม ร่างโต Double O สวยจริงๆ Detail ก็ประมาณนี้ครับ ความชัด นี่ครับ ปรับหน้าชัดให้ดูครับโอ้ detail มีรูปเม็ดเหมือนเดิม ยิงกระสุน ครับผมสติ๊กเกอร์น่าจะเยอะกว่านี้หน่อยครับ จะสวยมากเลยนะครับ เอาไปวางในตู้นี่คือแบบเท่เลย 20 บาท เดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ที่โมงเราที่ว่าจะเป็นยังไง ดูกันครับ เรียบร้อยครับวันนี้มาอยู่ที่โมของเราแล้ว โอ้โห ก็เป็นอะไรที่ดูปุ๋งปุ้งดีนะครับ สำหรับเด็กเพิ่งแบบ beginner ประกอบครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้โห สีขาวสวย ครับผมกล่องก็จะเป็นเจ้านี้เลยนะครับ ผมไปหาซื้อกันได้ตาม ร้านทั่วไปเลยขายของเล่นเลย เอาง่ายๆโลตัสบิ๊กซีน่าจะมีด้วยซ้ำแล้วก็ detail ก็ประมาณนี้ เมื่อมาอยู่ใน dock ผม ก็สวยนะ ผมว่าเป็น20 บาทที่แบบ detail ก็ได้อยู่นะครับผม โอเค จบรายงานเป็นเท่านี้ครับ
อ้าวเป็นไงบ้างครับผม กับ EP 12 เรา ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม EP หน้าเราจะกลับไปที่ Convert ของเราอีกแล้วครับผม ตอนนี้เราจะเอา EX ตัวแรกออกมาเปิดเผยกันครับผม ว่าจะเป็นยังไง EP หน้าไปดูกันครับผม แต่ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ